สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็พบกับอีกครั้งซีรีส์ World Series of Tank ปลุกความโหดของ pleumkung คนนี้ตามเดิมนะครับ แล้วก็เราก็มาเล่นกับ บุรุษคนหนึ่งที่เคยทักผมมา PhanaGaming1 นั่นเองครับ แล้ววันนี้เขาก็มาเล่นกับผมด้วย แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องพานาเกมมิ่งด้วยนะครับ ผมพยายามอยากจะเล่น กับทุกคนนะ แต่ว่า แทบจะไม่มีใครมาทักมาเล่นกับผมเลย มีแค่น้อง เอ้ยไม่ใช่มีแค่น้องอีก มีแค่เพื่อนคนนี้ของผมที่ทักมาเล่นกับผมประจำ เล่นทุกวัน แคลนผมก็ยินดีต้อนรับเสมอ ใครอยากเล่นก็มาเถอะครับ ผม ไม่ห้ามไม่ว่าอะไรเลย แต่ผมอยากมีเพื่อนเล่น เล่นเป็นเพื่อน ผมเล่นคนเดียวตลอดจะเหงาจะตายอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้ผมก็เล่นรถถังของชาติยุโรปซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ยิงไม่โดนสักนัด <laughs> เฮ้ย ช่วยด้วยเพื่อน น้องหนุ่ม ไอ้หนุ่มพนะ มาช่วยด้วย ช่วยหน่อย จะตายแล้ว เอ้ย เอาไอ้หนุ่มตาย ตายตอนไหนวะเฮ้ย เอ้ย ตายตอนไหนคอมเมนต์มาด้วยนะ ตายตอนไหนคอมเมนต์มาด้วยไอ้หนุ่ม จะได้ล้างแค้นให้ สงสัยคงต้อง เอาไปเลย 3 ดาว งั้นเดี๋ยวผมขอทักหาไอ้หนุ่มคนนี้ก่อนละกัน เอา ค่อยทักดีกว่า เอา เฮ้ย งั้นผมขอ อนุญาตกลับหน้าจออีกก่อนนะครับ งำ อ่ะ โทรศัพท์ผมคือสุดยอดที่สุดแล้ว <laughs> ผมว่าซีรีส์นี้ของผมคือจะต้องเป็นซีรีส์ที่ ใช้เวลายาวที่สุดแล้วนะ คือ EP นี้ก็คงจะเป็น EP ที่ยาว พอๆกับ EP ที่2เนี่ยฝากติดตามคนชอบคนนี้นะ เขา ชื่อพานาเกมมิ่งหนึ่ง ติดตามไว้เลย ตามมาไอ้หนุ่มเร็วตามมา ตามมานี่เร็ว เรารอไอ้หนุ่มดีไหมวะ รถถังมันก็มาช้าซะเหลือเกิน <laughs> แล้วรออยู่ รออยู่นะ <laughs> ขนาดเป็นรถถังที่ช้ามากเลยนะเนี่ยตอนนี้ รถถังที่ความเร็วแรงมีแค่25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยังต้องมารอ แพนเตอร์ ที่เครื่องยนต์มันเร็วกว่าเนี่ยนะ อย่าตายนะอย่าตายรอบนี้ขอร้อง ชนแม่งเลยชนให้หมดชนทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า จะชนทุกอย่างแล้ว ฆ่าตัวตายได้ไหม ขอฆ่าตัวตายได้ไหม ว้าว อึก เกาะนี่คือเต็มตัวเลยนะนม ไอ้นมเกาะเต็มตัวเลย อัตตานิซานิซา โอ้โห ยังไม่ทันได้เกตูดเลย ยังไม่ทันได้เกอะไรเลย ไปนู่นไปข้างนอกนู่น ไปข้างหน้า เจริญแล้วกู แทนที่จะอ้อมมา แทนที่จะอ้อมมานะเราอะ จับปันเซอร์ บันไลแล้ว บันไลแล้ว บอลไลแล้วกู ตีนตะขาบแตก เฮ้ย กูโดนเกตูด กูโดนเซ็กย่อ สู้ต่อซีมาสองขอใส่ไข่แล้ว ตีนตะขาบ <laughs> ตีเข้าไป ยิงหัวเข้าไปเลยกู อึ๊บ อย่ามาเล่นตูดกู อย่ามาเล่นตูดกู อย่าเล่นตูดกูนะ ขอร้อง ขอร้อง โอ้ เข้าใจ เข้าใจมากไอ้หนุ่ม เกือบตายแล้ว ใช่ไหม อะไรแล้ว ไอ้หนุ่ม ไม่นะ แก้แค้น แก้แค้น บังอาจยิงตาย งั้น ก็นะ เป็นไงมั่ง โอ้โห งั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ